สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 20 ธันวาคม 2564 ตี 5 ครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันที่ 23 ธันวาคม 2564 นี้นะครับธนาคารธกส.จะแจกรถยนต์ 30 คัน แจกทองคำแท่งหนัก 1 บาท 200 รางวัล ทั่วประเทศนะครับผู้โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้ ผู้มีสิทธิ์จะได้ชิงโชค ก็คือผู้ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคหรือบัญชีเล่มแดง นี่แหละครับ ท่านใดที่ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชค บัญชีเล่มแดงกับธนาคารธกส.สาขาใดก็ได้ทั่วประเทศท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลวันที่ 23 ธันวาคมนี้ครับ โดยเขาจะจับฉลากขึ้นมาถ้าเป็นท่านก็ได้เงิน นะครับ รางวัลที่เขาจะแจกมีทั้งสิ้น รวมมูลค่ากว่า 29 ล้านบาทครับเป็นรถยนต์ 30 รางวัลรางวัลละ 1 คันไม่ทราบว่าใครจะได้ทั่วประเทศนะ แล้วก็ ทองคำแท่งหนัก 1 บาท 200 รางวัลทั่วประเทศก็ไม่ทราบว่าใครจะได้เหมือนกัน ข้อสำคัญคนที่มีสิทธิ์ก็คือคนที่ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชค ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ และลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ครับโดยการไปกด ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกและก็ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ดูถ้าท่านมีสิทธิ์ท่านก็จะมีสิทธิ์ได้ชิง คือผู้มีสิทธิ์เขาจะบอกว่าเวลาตรวจสอบสิทธิ์แล้วเขาจะบอกว่าท่านมีกี่สิทธิ์นะ การที่มีสิทธิ์กี่สิทธิ์นั้นก็คือเขาจะทำฉลากกี่ชิ้นสมมติว่าท่านมี10สิทธิ์เขาก็ทำฉลาก10อันให้ท่านท่านมี1สิทธิ์เขาก็ทำฉลาก1อันให้ท่านเสร็จแล้วเขาก็จับขึ้นมานะครับไม่รู้จะถูกใคร ก็จ่ายรางวัลให้กับคนนั้นนะครับ ผลการแจกรางวัลว่าใครได้รับรถใครได้รับทองหลังจากธกส.เขาทำการแจกรางวัลเสร็จเราก็จะติดตามข่าวจากธนาคารธกส.นำมาอ่านรายชื่อให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับรอติดตามชมที่ช่องโชคดีดอน YouTube นะครับแต่ตอนนี้ให้ท่านไปตรวจสอบ สิทธิ์ก่อนที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปและลิงก์ที่คอมเมนต์แรกครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านได้รับรถยนต์ครับได้รับทองครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจนให้ถูกหวยทางล่างทางบนเจอแต่คนจริงใจไมตรีชาวนาให้มีข้าวขายชาวไร่ให้พืชผลดีชาวสวนบ่อปลาโรงสีใครโสดปีนี้ให้ได้เข้าหอ ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน